ปตท.ประกาศแล้วนะครับที่จะปรับเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิดนะครับในวันพรุ่งนี้ หกสิบ สตางค์ต่อลิตรนั่นเองครับแต่ว่า อี แปดสิบห้า จะปรับเพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพใหญ่ของเศรษฐกิจไทยก่อนหน้านี้มีความกังวลใจกับตัวเลขเงินเฟ้อติดลบกลัวว่าจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดนะครับแต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งตัวเลขที่ต้องจับตามองกันนะครับก็คือเรื่องของหนี้สินภาคครัวเรือนที่ปรับตัวสูงขึ้นทำให้ประชาชนนั้นชะลอการใช้จ่ายนะครับติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ตัวเลขเงินเฟ้อที่ติดลบยังทำให้เกิดความกังวลต่อภาวะเงินฝืด แม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะยืนยันว่าไทยยังไม่เกิดปัญหาดังกล่าวก็ตาม ตัวแปรที่ถูกยกมาแสดงให้เห็นว่าไม่เกิดภาวะเงินฝืดขึ้นกับไทยนั้น ก็คือการใช้จ่ายในประเทศ โดยกรณีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มที่สูงกว่าเป้าหมาย ขณะที่ยอดจำหน่ายสินค้าหลายกลุ่มก็ยังมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แม้ผู้ประกอบการจะยอมรับว่าเห็นสัญญาณที่ประชาชนระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นก็ตาม
ในปีนี้นะครับประชาชนก็ต้องบอกว่าคงระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอย นะแต่ว่ายังไงเนี่ยมันไม่ถึงกับตึงตัวซะจนว่าไม่มีเงินหมุนเวียนนะรัฐบาลคงพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจนะโดยการที่จะ มีเงินทุนเนี่ยออกมานะครับส่งเสริมภาวะเศรษฐกิจขึ้นมาเรื่อยๆผมว่าเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจยังไงก็คงดีขึ้นนะเพียงแต่ว่าในแง่ประชาชนเนี่ย พอตึงตัวเขาก็คงเลือกที่จะจับจ่ายใช้สอยนะที่ เรียกว่าคุ้มค่า
ก่อนหน้านี้ นายสมชายพรรัตนเจริญ นายกสมาคมการค้าส่งปลีกไทย กล่าวว่าสถานการณ์การค้าปลีกตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมา พบว่ากำลังซื้อของประชาชนแผ่วลงไป เนื่องจากประชาชนมีเงินอยู่น้อย ประกอบกับยังมีหนี้ครัวเรือนที่สูง ทำให้มีการระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่างมากขึ้น แต่ก็เชื่อว่ายังไม่ใช่ภาวะเงินฝืด ดังนั้นผู้ค้าจึงไม่ต้องการปรับราคาสินค้าขึ้น เพราะจะทำให้กำลังซื้อหดตัวลงไปอีก ส่วนผู้ให้บริการบัตรเครดิตยืนยันเช่นกันว่าในช่วงที่ผ่านมาประชาชนยังใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตตามปกติ ซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยสนับสนุนได้ว่าไม่ได้เกิดปัญหาเงินฝืดขึ้นกับประเทศไทย แต่สิ่งต้องมองต่อไปคือประชาชนเริ่มมีความกังวลต่อหนี้ครัวเรือน มีสัดส่วนสูงในระดับ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งถือว่าเป็นตัวแปรที่มีผลต่ออำนาจการซื้อของประชาชน และจะทำให้ประชาชนลดการจับจ่ายลง และยังทำให้ผู้ให้บริการบัตรเครดิต และสถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อบุคคล ต้องหันมาเข้มงวดในการพิจารณาปล่อยเงินกู้
ส่วนหนึ่งของคนที่เคยใช้เงินสดเนี่ยหันมาใช้บัตรเครดิตเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมเมื่อกี้บอกนะครับ มันก็มีแนวโน้มของการใช้บัตร เพิ่มขึ้นฮะแต่ยอดขายก็อาจจะไม่ได้เพิ่มก็ได้ คัดกลั่นกรองลูกค้าตอนเข้าใหม่แต่ละคนอยู่แล้ว เราก็คัดลูกค้าที่มันมีกำลังซื้อดูแล้วเนี่ยภาระหนี้ทั้งหลายเนี่ยแล้ว ก็ยังมีกำลังพอที่จะซื้อและชำระเงินเราได้ถึงแม้เราจะสร้างมาตรฐานเดิมก็ตามเนี่ยแต่คนที่ผ่านการคัดกรองเนี่ยมันน้อยลง อันนี้เหตุก็เกิดจากหนี้ภาคครัวเรือนที่สูงขึ้น
ปัญหาหนี้ครัวเรือนอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่และเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องหันมาจับตามากกว่าความกังวลต่อภาวะเงินฝืดในขณะนี้
คีธวัฒน์เจริญเกียรติกล้องถ่ายภาพ พศิรการอาจารยางกูลทีมข่าวททบห้ารายงาน